สวัสดีครับ
นักเรียนตั้งใจเรียน
สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธสวัสดีค่ะพี่เอิร์ธวันนี้มีการทดลองทดลองอะไรมาให้แบบว่าเราลงเราเรียนให้เราแบบว่าศึกษงศึกษาบ้าง
จากเกมเมื่อกี้เนี่ยเราก็จะเห็นการทำงานของ Garnier Super ยู วี แล้วว่าเฮ้ยเขาซึมไวขนาดไหน
ค่ะ
แต่ว่านอกจากการที่เราจะซึมไวแล้วเนี่ยเราต้องกันรังสี
ค่ะ
ยู วี ได้ดีด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาทดสอบการกันรังสี ยู วี ของ Garnier Super ยู วี
ได้เลย
โอเค
เดี๋ยวเราให้ตัวแทนของ Tonic Water คนไหนที่แบบว่ามีความใส
ค่ะ
ความซ่าเหมือน
จ้ะ
Tonic Water บ้าง
อ่ะเชิญเลยจ้าเด็กหน้าห้อง
เชิญมาแบบว่า
พี่น้อง
ได้เลย
Tonic Water มันมีอะไร
Water Water Oh my god Harry Potter กินเนี่ยเอา tonic water ที่ Harry Potter แล้ว
มีอะไรผสมอยู่บ้างอะ Tonic Water
มีควินิน
เฮ้ยควินิน
ควินินเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่
ควินินที่เอาไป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 รักษามาลาเรียปะ
เฮ้ยนั่นมันใช่อันเดียวกัน เฮ้ย my god
อะไร
ทันยุคมาลาเรียด้วย
มาลาเรียเหรอพี่ใช่ไหมครับ
พืชอะไรมีควินิน
อุ้ยนี่ไงภาคใต้เปล่า
มาลาเรียเฮ้ยผมเคยไปเฮ้ยผมเคยไป
เฮ้ยนั่นมาเล
มาเลเซีย
เฮ้ย
มาเลเซียเออโอ้
โอ้ my god อันเดียวก็มันจะเป็นแบบว่าสารที่แบบว่าสามารถแบบว่าดูดซับรังสี ยู วี ได้ แล้วก็ปล่อยแสงออกมาได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโดนแสง ยู วี อันนี้แล้วเนี่ยมันจะเรืองแสง
อ๋อ
เพราะมันดูดแล้วก็ปล่อยออกมา
พี่เจมมาเลยเหรอ
และเรื่องสั่ง
โอ้
เยอะไหมครับ
แตะไหมแตะไหมอ่ะ
ได้หมดเลย
ยะถาวาริวหามาลาบาริปุเรนติสาปมัง
อ๋ออ๋อว่ามันเรื่องแสงจริง
อ๋อ นี่คือ ยู วี ทำปฏิกิริยากับควินิน
ถูกต้อง
ก็เลยเป็นสีฟ้าแบบนี้
ควินินเนี่ยจะดูดแสงแล้วก็เปล่งประกายแบบเรืองแสงได้ ทีนี้เนี่ยจะมีอะไรแบบว่ามากันแสง ยู วี ได้
ก็ต้องเป็น Garnier Super ยู วี นะสิ
อยู่แล้ว
จ้า
เปรียบเสมือนว่าโอเค สมมุติว่าข้างในนี่คือใบหน้าของเรา
Yes.
เราก็จะทาตัวกันแดดของ Garnier Super ยู
ถูกต้อง
วีไปอ๋อ
ใช่
แล้วมาดูกันว่าเขาจะกัน ยู วี ได้ขนาดไหน
ทาตรงแก้วได้เลยครับ ทารอบๆแก้วได้เลย
เหมือนบีเกอร์เป็นใบหน้าของเราอ่ะ
ถูกต้อง ทีนี้เนี่ยถึงเวลาที่เราจะต้องยิงแสง ยู วี มาละ เอาลูกอูโน่
นี่
เนี่ย
อูโน่ให้อูโน่
ไอไอ
หมอหมอเก่าไหมไม่ได้เหรอ
คนไข้ลืมคนไข้ลืมตาหน่อยครับ เป็นจักษุแพทย์ เป็นตำรวจตรวจตาหน่อย
พอทา Garnier Super ยู วี แล้วเนี่ยแสงเขาจะลอดผ่านได้หรือเปล่า
อ่า
โอเค
มามามา
อ่ะ
อาปาก
เป็น
เป็นหมู
เป็นหมอคนแรกที่
เป็นหมอที่เป็นหมูด้วย
จบทันตะด้วย เป็นหมอตาด้วย
อ๋อจริงนี่ไงผู้ช่วยผู้ช่วยแพทย์
ใช่
ชินมือ
แกต้องเคยดูดูช่องปากอะไรอย่างงี้
ด้วย
ด้วยด้วยอ่ะโอเค
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่เข้าว่ะ
เปรียบเทียบไปกับนี้นะ
อ๋ออ่ะกับอันนั้น
ดูนะ อันนี้เป็นสีฟ้าเห็นไหมอ่ะอันนี้คือ ยู วี โดนโดนควินัวไอ้ควินินควินินจะเป็นอย่างนี้สีฟ้า
ถูกต้อง
อันนี้ไม่เรืองแสงแสดงว่านะ
มันทะลุเข้าไปโดนควินินไม่ได้อะเห็นไหม
ถูกต้องนะคะ มี Garnier Super ยู วี นะคะปกป้องไว้อยู่เออ
แต่ถ้าเราทาหน้าซีกเดียว อันนี้ก็จะเห็นใช่ปะ อันนี้คือหน้าข้างที่ไม่ได้ทา
ดังนั้นต้องทาทั่ว
การทดลองเมื่อกี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า Garnier Super ยู วี เนี่ยสามารถกันรังสี ยู วี ได้จริงๆ โดยที่เราใช้เนี่ยการเรืองแสงของตัวควินินใน tonic water เนี่ยเป็นตัวกำหนดเวลาเราทาเข้าไปแล้วปุ๊บเฮ้ยมันกัน ยู วี ได้
นี่เลยนะครับ นี่คือ Garnier Super ยู วี Invisible Serum Sunscreen นั่นเองเนาะน้องกันเนาะดีใช่ไหม
ใช่แล้วครับ กันแดดเบาผิวเนื้อเซรั่มบางเบา แต่ปกป้องจากรังสี ยู วี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ช่วยป้องกันผิวหมองคล้ำ จุดด่างดำ ฝ้าแดด และก็กระแดดครับ
มีหนำซ้ำยังมี Air Lock Technology อ่าชุดเป็นกันแดดที่เกาะผิวแบบไม่ทิ้งคราบขาวครับ ให้สัมผัสสบายผิวซึมไวเหมือนไม่ได้ทาเลยเหมือนเมื่อกี้ที่เราเล่นเกมไปก็รู้แบบเป็นการอ่าโชว์ที่ดีที่สุดใช่ยืนยันที่ดีที่สุดเลยว่าแบบมันทาแล้วเหมือนไม่ได้ทาจริง
จริงๆ ค่ะ แล้วก็มีสูตรใหม่ด้วยนะคะ Super ยู วี Cooling Water Gel Sunscreen นะคะ เป็นแบบนี้เลยที่คุณลีโอถือนะคะ มีคุณสมบัติอะไรบ้างคะคุณอูโน่
คือมันจะช่วยเรื่องการปกป้องจุดด่างดำคือแบบว่าเราไปจากแสงแดดอะไรเงี้ย ใช่แล้วครับ แล้วก็เรื่องแบบรอยหมองคล้ำหมองคล้ำไม่พอ สิวผีคือ
สีผิว สิวผีคือเป็นผีแล้วก็ยังจะต้องมีสิวนะ ไม่ใช่แค่คนที่มีสิวได้ ผีก็มีสิว
ป้องกันจุดด่างดำจากแสงแดดรอยหมองคล้ำและ
สีผิวไม่สม่ำเสมอ
สดชื่นยาวนาน แปด ชั่วโมง เย็นสบายผิวด้วยเทคโนโลยี Cooling Active ครับ
ครับผม
รวมไปถึงอันนี้นะครับ นี่คือ Super ยู วี Anti Acne Sunscreen นั่นเองครับ
ค่ะตัวนี้นะคะออกแบบมาเพื่อสำหรับผิวที่เป็นสิวง่ายนะคะ แล้วก็ยังควบคุมความมันถึง สิบสอง ชั่วโมงด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับผมนอกจากนั้นนะครับ ไม่ก่อให้เกิดสิว รู้สึกสบายผิว ป้องกันมลภาวะครับผม
ตอนนี้นะคะที่วสันต์นะคะ ก็มีโปรด้วยนะคะ สองเก้าเก้า นะคะ ยู วี Serum ตัวนี้เลยไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะ กลับมาอีกครั้งค่ะทดลองอะไรเอ่ย
วันนี้เนี่ยจะพามาทดลองว่า ถ้าเกิดว่าหยดตัว Garnier Bright Complete วิตามินซี Plus Booster Serum เข้าไปเนี่ย จุดดำๆบนแผ่นขนมปังเนี่ยจะหายไปหรือเปล่า
ไม่ใช่
ดิวเดี๋ยวจะให้แบบว่าผสมสารก่อนผสมจุดด่างดำก่อนวันนี้เราจะมีไอโอดีนกับน้ำเปล่ามา ให้น้องดิวเนี่ยผสมง่ายๆด้วยอัตราส่วน หนึ่งต่อ สิบ ไอโอดีนหนึ่งน้ำเปล่าสิบ
น้ำเปล่าสิบอยู่แล้วเราแค่หยดไอโอดีนลงไปหนึ่งหยดเนาะ
ถูกต้อง
ไอโอดีนก็คือจุดด่างดำเหรอครับ
ถูกเป็นตัวแทนของจุดด่างดำเดี๋ยวเราหยดบนผิวขนมปังเนี่ยเราก็จะเห็นภาพละ
ครับผม
บีบก็ได้ครับหนึ่งบีบ
เออพอแล้ว
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวให้น้องดิวแบบว่าหยดลงสักหนึ่งหยดบนขนมปังดีกว่าหนึ่งหยด
ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยมันดำยังดำขนาดนี้
มันเป็นสี
น้องเต
มันนี่ไงไอโอดีนมาเอาทดสอบแป้งคาร์โบไฮเดรตถูกป่ะ
ถูกต้อง
ก็คือไอโอดีนเจอคาคาแบบมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงน้ำมันแกมม่วงเข้มอะไรไม่แต่ว่านี่เราเปรียบเทียบว่าเป็นจุดด่างดำบนผิว
ได้เลยได้เลยทีเราก็จะเห็นเหมือนกับจุดด่างดำบนผิวของเราแล้ว
ครับ
ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูว่าตัว Garnier Bright Complete Vitamin C Plus Booster Serum เนี่ย
โอเค
เขาเก่งยังไงสามารถจัดการจุดด่างดำได้จริงหรือเปล่า
ครับ
หยดลงไปได้เลยครับ หยดลงไปได้เลยหยดลงที่จุดด่างดำได้เลย แล้วก็แบบว่าถูวนเบาๆ
ถูวนใช้อะไรครับ
ใช้มือก็ได้ครับ
เกือบละเกือบละ
เหมือนแบบเตรียมเบรกอะ
ใช้มือก็ได้ ใช้มือก็ได้ เฮ้ย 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 โอเค งั้นเดี๋ยวเอาอีกสูตรหนึ่งมาพิสูจน์ด้วยดีกว่า เพราะว่าเขาเป็นวิตามินซีเหมือนกัน
ครับผมแต่นี้เป็นสูตร
เนาะ
day ถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้วกันเป็นสูตร night ที่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์วิตามินซี
ครับสูตรไหนอยู่ที่ผมเอง
โอ้ยหล่อมากขนาดแค่พกสูตร night
ผมพกไว้ตลอดครับ เพราะผมชอบนอนบนรถบ่อยผมก็เลยทาดิ
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ได้ถูเลยมัน
หาย
เลยไม่เพราะสูตรกลางคืนจะมีความเข้มข้นสูงมากเป็นวิตามินซี สิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
ในลองหยดอีกได้ไหมครับ
หายแล้วมันหมดแล้ว
แป๊บเดียวเนี่ยแผ่นแรกจางเลย
ตายเลยหายเลยเฮ้ยยังไม่ต้องทาถูทาถูเลยอ่ะ
เฮ้ยหายเลย
เฮ้ยหายจริงๆ
แต่นี้ก็จางนะสุดเดย์
ใช่เฮ้ยแต่ว่าแป๊บเดียวเนี่ย
จะหายจริงว่ะ
ลองลองคิดสิว่าถ้าเป็นแบบจุดด่างดำของเราเนี่ยก็ช่วยได้เลยนะ
อันนี้การเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าแบบทาลงไปบนจุดด่างดำก็จะช่วยแบบทำให้จางลงได้ใช่ไหม
คือยังไงฮะคุณเอิร์ธวิตามินซีเนี่ยเขาเขาไปทำปฏิกิริยายังไงครับ
จริงๆเขาจะไปทำปฏิกิริยาที่ชื่อว่าแบบถ้าเป็นเคมีก็เป็น redox เนาะตัววิตามินซีเนี่ยเขาก็จะให้โปรตอนเนาะจ่ายโปรตอนแล้วก็จะ reduce ตัวไอโอดีนให้มันไม่มีสี นี่จาก
เฮ้ยเฮ้ยหายเลย
อยู่วี่อยู่วี่ อยู่วี่
นะคุณผู้ชมลองดูนะครับนี่เราหยดไปแป๊บเดียวนะครับตอนนี้นะฮะรอยเนี่ยนะฮะจางไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ทั้งสองแผ่นเลยนะ
จริงๆล่ะคุณคิดดูสิขวดนี้มีวิตามินซีมากกว่าสูตรเดิม สามสิบ เท่า เอาไงเอาไงดีมากกว่าสูตรเดิม สามสิบ เท่าวิตามินซี
เออสุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้ถือว่าในแลบของเราเนี่ยนะคุณเอิร์ธนะฮะพามาให้เห็นภาพแบบสุดๆเลยนะฮะยังไงขอบคุณเอิร์ธถามากๆนะครับ
ครับ